สวัสดีครับ
สวัสดี พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
เสริมดวง
วันนี้เรามานั่งคุยกันนะถึงค่าครูค่าบูชาครูทั้งหลาย ในการที่เราว่าเราไปให้เขาตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยหรือว่าไปให้เขาแบบดูเนี่ยเกี่ยวกับองค์เทพทั้งหลายเนี่ย นี่คือมารยาทเลยนะครับนะคือคุณต้องบูชาครูเขาก่อนนะ เอาละ เดี๋ยวผมจะทำการ กล่าวบูชาครูก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาธา นามาอาอุเมกาโม
ปิโย
ปิโยเทว
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
สานัง มานามุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกาเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ
สุกิตามหาราโภ
โตติยัมปินะโมสักกาเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ
วันทานังสุกิตามหาราโภ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
ตาติยัมปินะโมสักกาเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ วันนี้เราก็มานั่งคุยกัน นะทำไมต้องมีค่าบูชาครู คนเป็นร่างทรงอ่ะ จะให้ไปทำงานอะไรมันก็อยู่ไม่ได้นานพูดตรงๆแล้วการที่เขาอาจจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือประกอบพิธีต่างๆอ่ะ ทำไมต้องมีค่าบูชาครูให้เขาก่อน เพราะว่าคุณต้องเห็นคุณค่าของครูของเขา ไม่ใช่คุณว่าคุณมาเนี่ยเฮ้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 ยดูให้กูหน่อยนะไม่ใช่ไม่มีใครเขาทำกันนะและพวกที่ชอบถามเกี่ยวกับพลังจิตทั้งหลายเนี่ยคือถามมั่วถามสุ่มไปเรื่อย แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรนะถามว่าเพราะ
ไปถามดวงฟรีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาตอบอ่ะ
เออ นะเขาไม่ตอบกันหรอก
บางคนเขามีญาณจริงก็
เออ
หรือว่าเขาไปอ่านมาเยอะเขาไปดูหนังมาเยอะอะไรอย่างนี้
อืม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 
ดูได้โดยปากเปล่าเลยอ่ะไม่ต้องใช้ อะไรเลย
ไม่ต้องมีบูชาครูไม่ต้องกราบไหว้
พลังจิต พลังเออไม่กราบครูเลย
อืม
ไม่มีครูอย่างนี้ของจริงป่ะคะ
อืมเราก็ต้องมานั่งให้คิดนะว่าการที่เราเนี่ยมาทำพิธีกรรมหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คนที่เป็นคนมีองค์ทั้งหมดอะนะบางคนเขาก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับพิธีกรรมโดยตรงบางคนเขาก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการดูดวงโดยตรงบางคนเขาก็ประกอบอาชีพของเขาโดยตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะมานั่งถามเขาว่าฉันมีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ใช่ของเล่นนะครับนะการดูองค์เทพมาถามหน่อยเถอะ องค์เทพเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณจะดูแบบเล่นๆ ต่อให้เล่นๆก็ช่างเถอะเอาง่ายๆแล้วไพ่ยิปซีคุณจะตอบได้ไหมว่าไพ่เทพอะไรและยังไงหน้าตาแบบไหนถ้าเป็นไพ่เทพโดยตรงมันก็ตอบง่ายกว่าเพราะว่ามันยังไงมันก็ถูกครูแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ยิปซีไปนั่งถามแล้วตอบกันนะไม่มีใครเขารู้หรอกเอาพูดตรงๆเลยนะบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำไปบางคนน่ะเข้ามาติดต่อบอกให้บูชาครูไม่บูชาครูบอกอ๋อดูไม่ได้เหรออะไรเงี้ยงูนอย่างนั้นพวกเซียนอ่ะ
โอ้ก็เคยเห็นนะคนก็เขียนกันขึ้นมาเองนะแบบว่า
อืม
อย่าง The Emperor เนี่ยเป็นกษัตริย์ของ ราชวงศ์ในอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออเออ
ของไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อย่าอ่ะ The Emperor นี่เป็นกษัตริย์ อย่างฮีโร่แฟนเนี่ยเป็นไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่พระพระพวกพระเกจิอาจารย์พระแบบ อรหันต์สัมพิทายาหรืออะไรเงี้ยอ่ะพระเป็นพระพระสมเด็จโต
อืม
อะไรเงี้ย
อืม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 
มีนะมีนะคนก็เอาไป
รู้รู้เขาเข้าใจจุดนี้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้ตรงตัวเล่นไพ่เทพอะมันกว่าเข้าใจง่ายกว่าไงถึงได้มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องจุดนี้ว่า
อืม ใช่ ในไพ่ยิปซีก็ไม่มีบอกว่าอันนี้เป็นพระแม่อะไร
อืมอืม
ถ้าให้เทพนี่บอกตรงๆเลย
อืมอืม
ใช่ไหมคะอาจารย์ท็อปมีอะไรอีก
ก็ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าปัญหาก็คือว่าคนเนี่ยชอบคิดว่าอาชีพคนมีองค์หรืออาชีพที่เกี่ยวกับการตรวจองค์ตรวจเทพพวกนี้เป็นอาชีพที่ไม่มีความสำคัญ ในสังสารบบแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอาชีพที่มีความสำคัญถามว่าทำไมถึงมีความสำคัญเพราะว่าคนที่จะตรวจตรงนี้ต้องถูกเลือกมาในงานนี้จริงๆครับไม่ใช่สุ่มนะครับนะถ้าเรียกว่าเดาสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดตอนหลังแล้วมีปัญหาได้ตอนหลัง แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่าถามว่าทำไมคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ต้องมีค่าครูค่าบูชาครูช่วยคนไม่ใช่เหรอผมบอกเลยว่า <coughs> มันก็ต้องกินต้องใช้ผมถามว่าทุกวันเนี้ยถ้าคุณทำงานโดยที่ว่าคุณไม่มีค่าแรงไม่มีเงินเดือนไม่มีข้าวกินแล้วคุณไม่มีสวัสดิการบางคนเนี่ยเป็นข้าราชการมาดูกับเราเนี่ยพยายามจะบอกว่ามีค่ามีค่าดูแบบอะไรนะแบบมีสวัสดิการคนมีแบบว่าคนเป็นข้าราชการไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วผมก็ไม่ได้เงินสวัสดิการจริงไหม จริงไหมอาจารย์โอ้จริงป่ะ
แล้วเขามาถามหาอะไรอ่ะ
ก็คือว่าก็สุดท้ายแล้วบอกว่าเอาคุณผมเองก็ไม่ได้มีสวัสดิการคุณจะมาตั้งสวัสดิการกับผมก็ไม่ได้เพราะว่าคุณก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งหมอดูไม่มีหมอดูไม่มีอย่างอื่นนะ
อาจารย์ก็ไม่ได้เป็นนายจ้างคุณด้วยนะ
ใช่หมอดูก็ไม่ได้มีแบบไอ้นี่ไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่ได้มีสวัสดิการค่ะ
ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรถ้าประกันสังคม
หมอดูเนี่ยทั้งสวัสดิการก็ไม่มี
เออ
ทำประกันบางทีก็ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
เออ นะเพราะฉะนั้นอ่ะจึงจัดเป็นอาชีพ
แล้วแล้วคุณเป็นข้าราชการน่ะมีทั้งสวัสดิการ
อืม อืม
มีทั้งสหกรณ์มีทั้งอะไร
เออ
ยังมาขูดรีดเอากลับมาดูอีกเหรอ
ใช่
ยังจะต้องลดราคากันอีกเหรอหรือยังไง
ใช่บางคนเข้ามาเนี่ย
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้พวกที่ว่า
คือ
ใครก็ตามนะอันนี้เราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะอันนี้ดูทั่วๆไป ทั่วๆไปอะนะที่ว่า เขาถามเกี่ยวกับพลังจิตเขาก็ถามเกี่ยวกับองค์เทพเนี่ยแล้วตอบให้ได้เลยโดยไม่มีค่าครูเนี่ยคือ
อืม
อาจารย์ท็อปถามหน่อยเดี๋ยวว่าเขาจะมีผลอะไรกับชีวิตเขาไหมคนที่ดูพวกเนี้ย
ส่วนมากมันก็คือแบกเอากรรมคนอื่นเข้าไป แบกเอากรรมกรรมเนี่ยคือการกระทำที่เรียกว่าจะโดนเล่นงานนะอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับว่าไม่สามารถเล่นงานได้อะไรทำนองเงี้ยคือมันเหมือนโดนกรรมกรรมเล่นงาน นะ
ที่ไปดูให้ฟรีใช่ปะ
ใช่คือคนพวกนี้สุดท้ายแล้วโดนกรรมเล่นงานเป็นบ้าเป็นบอไปทีหลังก็เยอะไปเก็บขยะกินก็เยอะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าทำด้วยความไม่รู้ไม่รู้นี่คือว่าการที่เราต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทั้งหลายเนี่ยหนึ่งคุณต้องมีข้าวตอกดอกไม้สอง งานปีเนี่ยพูดตรงๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมอดูสำนักไหนก็ตามนะถ้าเป็นหมอดูจริงๆนะหรือเป็นร่างทรงหรือคนมีองค์จริงนะ ปีหนึ่งเขาต้องไหว้มีดอกไม้ธูปเทียนมีดอกไม้ธูปเทียนมีผลไม้ผลไม้ก็ไม่ได้อย่างเดียวด้วยนะ9อย่างด้วยนะอย่างบางคนเนี่ยบางสำนักก็อย่างละโลอย่างละโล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 ผมจัดขั้นต่ำๆก็อย่างละโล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 9โล9อย่างก็9โลแล้วแถมว่าก็ต้องมีขนมนมเนยของพวกเหล่าบูชาเทพนะลาดูโมทกะอะไรผมก็ต้องทำนะต้องไปซื้อมาต้องไปหามาบางทีเนี่ยคนเนี่ยคิดว่าการที่มาดูกับคนเหล่านี้แล้วไม่ต้องจ่ายค่าครูก็ได้คือคุณคิดแบบเหมือนกับว่าตื้นๆอ่ะทางตันอ่ะนะแล้วพวกหมอดูไอ้พวกมันมีนะแบบลูกศิษย์เราที่แบบว่า เป็นแบบระดับแบบชั้นสูงนะเรียนจบสูงแต่ว่าเวลาช่วยคนเนี่ยไม่เรียกค่าครูไม่ค่ามีค่าบูชาครูคุณก็ไม่รู้หรอกว่างานปีเราก็ต้องจัดงานในนี่เราก็ต้องจัดทั่วไปต้องจัดใช่ไหมไม่ใช่แบบว่างานปีไม่มีไม่ใช่นะต้องปีนะงานปีอ่ะงานปีคือวันแรกที่ประกอบพิธีหรือวันแรกที่ยอมรับองค์ครูนะเราถึงจะเริ่มทำพิธีกันแล้วถามว่า
อืม
เราได้เงินได้ทองมาเนี่ยผมบอกเลยนะชีวิตร่างทรงหมอดูเนี่ยไม่แน่ไม่นอนถ้ามีชื่อมีเสียงมีสื่อดี ก็มีกินมีใช้แต่ถ้าไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีความรู้อะไรเลยนะ
ไม่มีสื่อด้วย
ไม่มีสื่อด้วยแบบพวกเราเนี่ยยังโชคดีตรงที่ว่ามีสื่อแต่ถ้าไม่มีสื่อเมื่อไหร่ตายยังเขียดครับ
<sighs> ก็ไม่รู้จะโชคดีดีไหมมีสื่อก็ไม่ได้โด่งดังอะไรนะ
นะไอเรื่องโด่งดังไอเรื่องโด่งดัง
อาจจะเป็นพอมีคนรู้จักบ้างเป็นกลุ่มๆไป
ครั้งคราวนะ
เออ
ถามว่าในความรู้สึกของคนแต่ละคนเนี่ยในการที่มาทำคนมีองค์เนี่ยทำไมต้องมีค่าบูชาครูอะไรเงี้ย ชีวิตอ่ะ มันถูกกำหนดให้มาดูดวงคนกำหนดให้มาทำประกอบพิธีตรวจองค์ตรวจเทพ คุณไม่สนใจว่าเขาจะต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ยังไง คุณคิดแค่เพียงว่าคุณต้องได้ในสิ่งที่คุณควรได้มันไม่ถูกหรอกบอกงี้เพราะอะไรเพราะว่า คุณจะเอาคุณอยากจะได้ของดีคุณก็ต้องยอมเสียเอาพูดตรงๆนะในโลกเนี้ยผมถามเขาว่า ถ้า
ของฟรีมันไม่ค่อยมีคุณภาพอ่ะ
ใช่เอาแค่นี้แหละว่า
อืม
ถ้าคุณอยากจะได้ของดีคุณก็ต้องยอมเสียเอาจริงไหมในโลกนี้เอาจริงนะ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาให้ฟรีครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปเขาก็ต้องอุดหนุนแล้วนะเขาก็ไม่ฟรีแล้วนะ
เออ เออ
อืม
ถามว่าเพราะอะไรทำไมค่าดูค่าตรวจองค์ตรวจเทพถึงได้แพงกันผมบอกเลยนะว่ามันแล้วแต่สำนักถ้าสำนักไหน
แพงแล้ว
เดี๋ยว
ของเราเนี่ย
ของเราเนี่ยถูกสุดแล้วบอกว่าถ้าสำนักไหนมีความรู้เขาก็ตรวจให้ได้สำนักไหนไม่มีความรู้เขาบอกให้รับไปก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวรู้เองอะนะ <laughs> ผมได้ยินคำเนี้ยรับคืออะไรรู้ไหมรับองค์รับเทพไปก่อนนะเด๋ยวรู้เองแต่พอ
รับขัน อืมี รับขันไหมซะ
เอาจริงๆไม่ยังไม่รู้เลยมาถึงวันนี้ยังไม่รู้เลย
รับขันมาตั้งกี่ชาติแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามีองค์อะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเดี๋ยวครูท่านจะบอกเองเดี๋ยวครูจะมาประสิทธิ์เอง
อันนั้นคือไม่รู้แต่แรกอันนั้น
เออ บางทีหลงไปก็นึกว่าไอ้ครูมาประสิทธิ์เอาอันนี้ลงทุกองค์เลยอะไรอย่างงี้
ลงเลย 9,999 พระองค์นะเจอนะผมเคยเจอมาแล้วนะ
เป็นบ้าไปเลย อืม
ผมถามเฮ้ย ถาม <laughs> ลงอะไรวะบอกเขาลง 9,999 พระองค์ผมก็นั่งคิดในใจ
แต่โอ้ก็ รู้สึกว่าเขาโอ้ก็เอ็นดูเขานะ เพราะแบบเวลาเขามาคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้โหเป็นได้ถึงขนาดนั้นเลย
<laughs>
อืม
9,999 พระองค์ไงแล้วก็บางคนเนี่ยนะบางคนไป
คือพอฟังพอแล้วโอ้อึ้งอึ้งเหมือนกันน่ะเออบางทีโอ้ก็ฟังนะเออ
โลก
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ท็อปพูดเก่งนะพูดกับเขาอะ ให้เขาเข้าใจให้เขาแบบรู้ว่าบุญน่ะมัน ใครมากินบุญของเราไม่ได้หรอก
มันแย่งไม่ได้ มันแย่งไม่ได้ก็เหมือน ทำไอ้เนี่ยทำใส่บาตรตอนเช้าอ่ะใครใส่บาตรคนนั้นก็ได้ใครไม่ใส่ก็ไม่ได้เอาพูดจริงๆก็เหมือนงานบุญอ่ะเวลา
ว่ากา
คน
รทำบุญบางทีมันเหมือนกันการแบ่งบุญไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนการจุดเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วเราก็ต่อเทียนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์ท็อปต่อเทียนให้อาจารย์ท็อป
อาจารย์ รู้อาจารย์โอ้ฟังก่อน
ต่อไปเรื่อยๆก็ได้บุญมากขึ้นมากขึ้น
ฟังนะเคยมีพระองค์หนึ่งพูดขึ้นมา
อืม
บอกว่าทำบุญแค่เท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ผลน่ะมันก็ได้เท่าเสมอกันกับผักกาดโต ถามว่าเพราะอะไรเพราะบุญนั้นน่ะมันคือตัวบุญเขาบอกว่าบุญมันงอกมันได้ถามว่ามันงอกได้ยังไงเหมือนว่าเขาสั่งว่าเอ้ยเนี่ยสร้างโบสถ์เนี่ยคนตอนแรกคนก็ไม่ค่อยมีเงินไม่มีทองก็มารวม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 เงินจนเสร็จเป็นโบสถ์
อืม
มันก็คือเงินเงินจะมากจะน้อยจะ50 สตังค์20 สตังค์25 สตังค์
ขนลุกอ่ะ
หรือจะบาท2 บาทมันก็เสมอกันจนหมด
อืม
คนชอบคิดว่าอะไรรู้ไหมชอบคิดว่าต้องทำมากๆสิถึงจะได้ประโยชน์จริงๆมันไม่ใช่หลวงพ่อเสียงดำเคยพูดไว้คำหนึ่ง
รวมกันรวมกัน
หลวงพ่อเสียงดำพูดขึ้นมาครั้งหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม ทำบุญน่ะทำแค่พอชื่นใจทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อนแล้วไม่ต้องคิดทำให้มันมากทำแค่เพียงว่าที่ไหว
อืม ทำแบบว่าทำแบบว่าเอาแค่เนี้ยสมมุติฉั
พอใจเท่านี้มีเท่านี้
นมีกระเป๋า500อย่างเงี้ยฉันอยากจะทำสัก20ก็ได้
ได้หมดอ่ะ
เออมี500เนี่ยเอาต้องไปซื้ออะไรบ้างซื้อข้าวซื้อกับข้าว
เออ
ซื้อน้ำซื้ออะไรอีกมีลูกอีกมีเมียอีกอะไรอย่างงี้
อืมอืม
อ่ะ เอาไป20 บาทพอฉันมีความสุขแล้วแค่นี้
จะบอกอย่างหนึ่งนะ
อันนี้ก็บุญ
ร่างทรงองค์เทพอ่ะคนทั้งหลายอ่ะข้างนอกอ่ะเขาต่างมองว่าเอ้ยนี่มันเป็นอาชีพมิจฉาชีพไอ้งู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมบอกเลยทุกวันเนี้ย
อืม
มันเป็นพาณิชย์จนจะหมดอยู่แล้ว
อืม
และอีกอย่างหนึ่ง การตรวจองค์ตรวจเทพการรับขันครูการประกอบพิธีกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะโซฮาฤาษีไฟเชิญเทพทั้งหลายเนี่ย
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพเพราะร่างทรงเขาต้องอยู่ด้วยอาชีพแบบนี้แล้วเขาจะต้องยังชีพถามว่ายังชีพด้วยเงินบูชาครูหนึ่งเขาต้องว่าเอาไปจัดงานปีสองเขาต้องบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเขาจะมาแบบว่ากับ
อืม
นุ่งลมห่มฟ้าคงไม่ได้ บางคนเนี่ย
อืม
บางคนมีโรคภัยไข้เจ็บเขาก็ต้องมีเงินไปรักษาตัวเขาเพราะอะไร
อืม
เพราะมนุษย์เรามีวิบากกรรมมาตั้งแต่เกิดแล้วแถมว่าทุกคนมี
ปัจจัยสี่ไงอืม
ทุกคนมีกรรมมาตั้งแต่แรกถามว่ากรรมนั้นคืออะไรกรรมนั้นคือว่า ถามว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครที่ไม่มีโรค ทุกคนมีโรคหมดแต่จะเป็นโรคอะไรนั้นสุดแล้วแต่จะเป็นเพราะว่าเราเกิดมาเพื่อรับเศษกรรมในอดีตการรับเศษกรรมในอดีตนั้นอยู่ที่ว่าเราศรัทธาสิ่งใดอย่างผมเนี่ยผมศรัทธาสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้านะจึงสะสมสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดไม่มีเทพเทวดาพรหมองค์ใดนะจะเกินกว่าสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าเอาอย่างเงี้ยนะการบูชา แล้วถามว่ามนุษย์เราเนี่ย คิดแค่เพียงว่าเอ้ยจะให้เขาช่วยโดยไม่บูชาครูเขามันเป็นไปไม่ได้คุณไปนั่งดูนู่นดูนี่นะคุณดูหนังคุณก็เสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ นะคุณไปนั่งดูอะไรก็ตามอ่ะ
เสริมสวย
คุณก็เสียเงินนะคุณไปกินข้าวคุณก็เสียเงินนะ
อืม บางทีเจอเพื่อนกินเหล้าเงี้ย
เออคุณก็ต้องเสียเงินนะบางทีเนี่ยคุณเสียเงินสารพัดทุกอย่างอ่ะแต่ถามว่าความรู้สึกว่าคุณจะช่วยนะคนแบบว่าคนที่แบบว่าเขาช่วยคุณน่ะคุณก็ต้องช่วยกันนะคุณจะพอใจสิ่งใด
ก็เสียเงิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะทำเพื่อความการพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งโดยที่ว่าให้คนที่เป็นมืออาชีพมาช่วยอ่ะ
อืม เอาละ
อย่างเรื่องดวงใช่ไหมอยากรู้ว่ายังไงถึงจะเจริญอ่ะแล้วดวงคุณเป็นอย่างนี้คุณเจริญเรื่องอะไรอ่ะ
จะบอกให้นะ
เขาก็บอกคุณอย่างเงี้ย มันน่ารู้ไหมล่ะ
กรรม
คุณก็ต้องเสียเงินค่ะ
กรรมบางอย่างอ่ะกรรมบางอย่างในโลกเนี่ยผมบอกเลยนะกรรมบางอย่างอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องไปบูชาครูผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
อันนี้เรื่องจริง
อะไร
ป้าท้าวเวสสุวรรณที่รักษามะเร็งอ่ะ
อืม
ตอนที่เขารักษามะเร็งหายเขาขอค่ารักษาค่าช่วยคนรักษามะเร็งเท่าไหร่รู้ไหมผมรู้เลย
อืม
เขาบอกเขาขอ10,000ทำไมเขาขอ10,000เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ต้องไปรักษาตัวเองเพราะอะไรเพราะการที่เขาไปช่วยอ่ะต่อรองเรื่องกรรมให้เขาอ่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นหายมะเร็งด้วยนะ เขาบอกว่าเขาอ่ะโดนด้วยเขาโดนยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาปวดกระดูก
อืม
ตลอดเลยเพราะบอกนายนริยบาลนะที่จะมาเอาผิดเรื่องมะเร็งอ่ะ มาตีเขาทั้งคืนเลยเขาบอกเงี้ยป้าท้าวเวสสุวรรณนะ ร่างท้าวเวสสุวรรณเขาบอกว่าเขาก็ขอพอเขาขอเสร็จอะไรเสร็จเช้าไปใส่บาตรให้พวกนายนริยบาลพวกนั้นก็เรื่องก็เงียบไป เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะเขาเห็นคนมาจ้องเขา 3-4 คน ขอเรื่องมะเร็งไม่ให้คนนี้ตายเท่านั้นเองเขาบอกเลยว่าเขาโดนคนมาจ้องอยู่ 3-4 คนจ้องจะเอาชีวิตเขา แต่ว่าเขารอดมาได้เขาเล่าให้ผมฟังนะนี่เรื่องจริงเลยนะ
อืมอืม
ร่างท้าวเวสสุวรรณคนนี้เขารักษามะเร็งพอรักษามะเร็งเสร็จ เขาขอเนี่ยไม่ใช่อะไรเขาเอาเงินไปทำสังฆทานชุดใหญ่ๆเขายังถ่ายรูปให้ดูเลยนะตอนนั้นนะ
อืม
ผมบอกเลยว่าการเล่นกับกรรมหรือการเล่นกับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าการดูองค์ตรวจองค์ตรวจเทพหรือการทำพิธีกรรมต่างๆล้วนแล้วแต่มีเจ้ากรรมนายเวรคอยแทรกคอยสอดคอยแทรกถ้าไม่มีครูบาอาจารย์จริงกลายเป็นบ้าไปก็เยอะ
ทำฟรีไม่ได้นะคะเรื่องแบบนี้นะมันต้องมีค่าครูนะ
ใช่ ใช่
ต้องไปทำบุญต่อนะไม่งั้นถ้าทำฟรีแล้วเกิดแบบเป็นบ้าเป็นแบบเสียชีวิตขึ้นมา
คือมันไม่มีใครเข้ามารับผิดชอบอะครับไม่มีใครมารับผิดชอบใครนะ
เวรกรรมมาที่ว่าเขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะเขาอุตส่าห์ช่วยให้ไม่มาเอาคืนแล้วอ่ะ
เขาหารให้นะครับนะคือเขาช่วยหารให้เอาแค่นี้แหละนะเอาแหละผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าชีวิตของพวกร่างทรงองค์เทพอ่ะถ้าคุณอยากจะใช้เขาคุณอยากจะให้เขาดูให้คุณก็ต้องจ่ายบูชาครูให้เขามั่งนะไม่ใช่แบบคุณจะไปส่งเดชกับเขานะครับนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลและเศียรครูนะคะติดต่อได้ที่
ตามนี้ครับนะตามนี้ครับนะแล้วผมตามนี้ครับ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ผมเลยบอกย้ำไว้ว่าถ้าคุณจะให้เขาช่วยนะไม่ว่าจะทำนายฝันหรือแก้กรรมหรือว่าเสริมดวงเสริมราศีต่างๆคุณก็ต้อง จ่ายค่าบูชาครูให้เขามั่งเพราะว่าเขาก็ต้องดำรงชีวิตอยู่คุณก็ดำรงชีวิตอยู่คุณไม่ใช่ว่าคุณจะอาศัยเขาโดยที่ว่าคุณจะไม่ช่วยเขาเลยไปแล้วครับสวัสดีครับ